Вот а

ายาเลยมันใช้เป็น U3 นี่ C มันใช้เป็น l i n i n g อ่ามันเป็น C กับ Lightning แทมก็มีอ๋อซิมซิมโอเคแทนกิ้ให้แค่นี้ดี๋ยวดูมันเท่าไหร่เนี่ย Thank you นี้เงียอันนี้คือ1,299รวมแท็กเลยเท่าไหร่นะพี่ฝน พันสองเก้าเก้าหนึ่งสอสปรสิบสองโปรดูหน่อยพันสสวยมากเลยซื้อเร็วอลังการงานสร้างขอบมันไม่หนักด้วยนะขอบมันแบบว่าเงาแบบขอบมันแบบสวยเวอร์นึงคือแบบคือมันแบบกิ๊กมากเลยอ่ะกิ๊กกิกเนี่ยที่ไทยมีขายยังไงสองร้อยสงร้อยห้ิบกที่ไทยมีขายอะไรยัง ยังยังใช่ไหมไม่ได้วางจำหน่ายเปิดแล้วอ้าวอีที่เปิดไปก่อนกูเลยอีกดอกเชียร์เปิดใช้เชียร์แล้วไงอีวายว่ะอีกดอกไม่อยากรู้เลยแทนที่จะให้กูใส่ซิมก่อนไม่แต่อีนี่ก็เนียนนะนี่ไปเอาเป็นปีอีเพียงไปเออเออมาแล้วพี่อันไหนฮะอันนี้สิบสิบสองเหรอสวยเงากิ๊กเลยอะโอเคพอแล้ว Đây đúng lòng nữa.